สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็เบิ่งข่าวอีกผัวผัวเมียเมีย โอ้ย ฆ่ากันรายวันพี่น้องเอ้ย ทำร้ายร่างกาย สาดน้ำกรดใส่เมียกับพอง ผู้หนึ่งก็เอาขวานเจาะจามหัว อีกผู้หนึ่งก็มีดจ้วงแทง โอ้ย ข่อยละนาย ข่าวนี่หมดมื้อหมดเว็นมีแต่ผัวผัวเมียเมียสาเหตุบ่มีหยังดอกหึงหวงกัน แต่ว่าถามแน่ว่าหึงหวงมีสิทธิ์อิหยังที่ไปทำร้ายเขา มีสิทธิ์อิหยังที่ไปราวี หรือแม้กระทั่งเมียไปราวีผัว ไปตีไปฆ่ากัน เพื่อให้คนเขาบ่ฮักแล้วก็ปล่อยเขาไปแหละเนาะ เจ้าของก็หาใหม่ก็ได้ตั่ว ชาติผัวชาติเมียซื่อๆมันสิสิยากปานนั้น ก็หาใหม่ก็ได้ตั่ว เพราะว่าหั้นเขาหมดใจแล้ว เขาอยากไปก็ต้องปล่อยเขาไปติเนาะ ไปตีไปฆ่าไปรั้งไว้มันก็แค่ตาย ตายมันก็จากกันเหมือนเดิม จากเป็นจากตายก็ปล่อยมันไป ถ้ามันไปฮักผู้อื่นก็ปล่อยมันไป แต่ประเด็นไปตามราวีไปตามหึงหวงกันทั้งๆที่เลิกรากันไปแล้ว มันบ่ฮู้ว่าเพื่ออิหยังเหมือนกัน แทนที่ว่าปล่อยกันไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ แบ่งทรัพย์สินแบ่งหยังกันเริ่มต้นใหม่ให้เรียบร้อย หนี้สินก็ต้องเคลียร์นำกัน ในเมื่อคนใช้ชีวิตร่วมกันมาเนาะ เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วก็ทางไผทางมัน เพราะว่าซุมื้อนี้ผัวไผเมียไผมันเป็นเรื่องปกติแล้วแหละ สำหรับตัวข้อยนะ ข้อยคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว เมียน้อยเมียหลวงบ่ว่าสิเป็นดาหลอกดารา วงการราชการหรือแม้กระทั่งชาวบ้าน มันเห็นจนเป็นเรื่องชินตาแล้ว ออกข่าวออกข่าวก็ซุชั่วโมงเอาโลด เบิ่งหลายก็ตาเปียกตาจื้น เรื่องของชาวบ้านนี่เบิ่งคัก ข้อยก็ว่าคักอยู่ดอก อันเลิกกันคบชู้คบนั่นคบนี่ เออ นั่นมันก็ยังอันนี้ อันนี้ตามฆ่าตามหึงตามหวงกันนี่ก็บ่ไหว บัดนี้ฆ่ากัน โอ้ย ฆ่ากันรายวันบ่สงสารลูกน้อยน้อยตาดำดำเนาะ อันอย่างสาดน้ำกรดนี่ก็ลูกสิบขวบ บัดนี้เอ้า แม่บาดเจ็บอยู่ในห้องปลอดเชื้อ พ่อติดคุก ลูกอยู่กับไผ ข้อยละนาย เห็นแล้วก็เบื่อก็หน่าย ลางคน โอ้ย หกสิบเจ็ดสิบปีแล้วควรสิปลงได้แล้วก็บ่ปลง ก็ยังมาตามหึงตามหวงกันอยู่ ข้อยละงึดง้อหม้อแตก แทนที่สิพู้นอยู่ในวัดในวาปฏิบัติถอกปฏิบัติธรรม อั่น ควรสิปล่อยวางความ ยึดติดแบบนั้นแบบนี้ไว้แล้ว เพราะว่าใกล้ลงโลงกันแล้ว อันนี้ก็ยังมาตีมาฆ่ามาอันนี้กันอยู่ ทั้งๆ ที่มันอยู่ในวัยการร่วงโรยแล้ว มันบ่ได้แม่นวัยหนุ่มสาว บ่ได้เป็นวัย เอ่อ วัยรุ่นที่ว่าอารมณ์ร้อนน่ะ มันเป็นวัยที่พร้อมสิลงโลงแล้วจั่งซี้ อย่างคุณตาเจ็ดสิบหกปีจั่งซี้ เพื่อ ข้อยละงึด ตายายเพิ่นสิบ่อายุ อั่น นี่บ่ บ่อายุ อั่น ไล่ไล่กันนี่บ่ โอ๊ย ข้อยละปวดหัว แล้วสิไปมักผู้บ่าวผู้ใดอีกเนาะ ตาย บัดนี้ก็ได้ตาย ลางคนก็ว่า เออ ฆ่าเมียตายแล้วปาดคอตามเมียเพิ่นว่า โอ๊ย ตาย ข้อยละงึด จักว่าเป็นแนวใด คันฮักกันแพงกันก็แทนที่สิไปนำกัน เอ้า เฒ่า ไปเที่ยวกันมื้อนี้มื้อนั้น ลูกหลานก็ใหญ่แล้ว หนีไปทอกไปเที่ยวกัน ไปวัดไปวา ไปนั่นไปนี่นำกัน ฮักแพงกันตั่ว มานั่งหึงหวงกันหาสิแตก บ่พอคือ บัดนี้สิสูญเสียผู้ใดลูกหลานก็เสียใจไปหมดนั่นล่ะ บัดนี้ลางคนนี่ฆ่าเมียแล้วก็ฆ่าตัวตายตาม ลูกเต้าก็บ่รู้ว่าสิไห้นำไผก่อน สิเครียดผู้ใดก่อน โอ๊ย ปวดหัว